สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาวัดนะครับ มาดูครับ การเล่นประทัดกันเด็กกัน นะครับแล้วก็ เรามาอยู่กับเด็กๆนะครับ วันนี้นะครับ ฟังเสียงนะครับตุ้มตั้มตุ้ม นี่คือรูปแบบของวิธีการในการที่ในวันออกพรรษานะครับ มันก็จะมีให้เราได้ เห็นได้เจอนะครับ ที่ พระเวียนเทียนในวันออกพรรษานะครับ ก็จะมาเอา มารเผามาไหว้ออกพรรษาครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำพิธีเวียนเทียนรอบ โบสถ์รอบศาลานะครับกำลังเริ่มพิธีแต่ว่าอันนี้ห่างจากเด็กๆไม่ได้ครับเพราะว่าเด็กๆเขา เล่นประทัดกันครับ <laughs> นี่ครับ อาจจะมืดครึ้มไปหน่อยนะครับเพราะว่าเด็กๆเขาชอบในที่มืดนะครับเราก็จะเล่นกันในที่มืดนะครับ ครับ <laughs> จำอีกแล้ว
จำไม่ เอา
นะครับ ความสนุกสนานของเด็กๆไปใหม่ใช่ล่ะ
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ครับเด็กๆครับเพราะว่าเราหนีไม่ได้นะครับเราก็ต้องดูเด็กๆเล่นกันนะครับ อย่างนี้นะครับ การที่
โอ้ยนอนนอน
โยนกับเบิงแน่อย่าเฝ้าโยนคักหลายมันจังบ่อันนี้ อ๋อพ่อใหญ่นั่นสิลม
ลูกอายุใส่หัน อย่าพึ่งนะแป๊บนึงพี่หลบ
นะครับ ก็จะมีการเล่นกันครับ โอ้ย ขอมั่งครับขอมั่งครับ นี่เนี่ย ขอมั่งครับขอมั่ง
ไม่อย่า
หมดแล้ว หมดแล้วสองเด้งนี่หมดแล้ว
พ่อกลับบ้าน
พ่อกลับบ้าน
แต่กลับบ้านก็ต้องเรียนต่ออีก
โอ้ยเจอของใหญ่เข้าไปเป็นไงเล่า เจอของใหญ่เข้าไปเป็นไงเล่าเจอของใหญ่เป็นไงเล่านะครับ ของเด็กหมดยังของเด็กหมดหรือยัง
หูวีเลย ปวดสมอง ลองให้นนเล่นบ้างบอลเบิ้ง นี่ตะลอย ว้าย
นี่ไง นี่ไง
เอาดับเลย กลับบ้านไปเลย
พี่น้องที่ ที่มาถวาย นะครับต้น
เด็กเขาก็เล่นสนุกกันนะครับ
ดอกเพิง
จะยืนกลางกันแล้วผู้ที่จูดกระจูดผู้ที่ดึกกระดุกมายืนขวางกันอยู่
ปราสาทเพลิง นะครับ เพิ่งมือเศร้า
แล้วก็ตั้มโอ้ย
มา ก็มาตอนแรกเนาะ
เอา
บุญกฐินเด้อขอประชาสัมพันธ์เรื่องบุญกฐิน นะครับวันที่9ที่10นะครับ
<laughs> ดูเขาแย่งกันครับ
บัดนี้เครื่องอัฐบริขารกฐิน
เด็กๆก็ เล่นกันนะครับ
นะครับ พี่น้องอยากจองจะเป็นเจ้าภาพจะให้ไปจองกับผู้ใหญ่บ้านหมู่7หรือผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่ ก็ได้นะครับตามความสะดวก
ครับนี่คือความสนุกของ
นะครับ
เด็กๆนะครับในการ
บ่ได้กำหนดว่า
เล่นกันนะครับ
เครื่อง
แต่ละครั้งแต่ละคราวนะครับ
นะครับผาไตรนี่มี3 ไตร
ปีหนึ่งก็จะมีครั้งเดียว
ถ้าพี่น้องมีศรัทธา
มาอีกครั้งก็คือจะช่วงของ
กะสามารถที่จะมาร่วมได้
ลอยกระทงนะครับเสียงดัง
บ่กำหนดว่าดาว
ตั้มแบบนี้นะครับ
ครับ อาจจะเครื่องอัฐบริขารอื่นๆนะครับ
ความสนุกสนานของเด็กๆนะครับ
มาสมทบ
นะครับ
ร่วมได้
นี่ครับความสนุกสนานในการเล่น
บัดนี้ ต้
ของเด็กบ้านนอกนะครับ ซึ่งอาจจะในช่วงนี้อาจจะเสียงดังกว่านี้นะครับ
นผาป่าเอ้ย ต้นกฐินเนาะ
อาจจะมีเยอะกว่านี้เรื่องราวในแต่ละโอ้ยโยนไก่หำ
ที่เป็นปัจจัยเป็นเงิน บ่มีข้อกำหนด
อย่าโยนไก่อย่าโยนไก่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 เอ้า
ว่า ต้นกฐิน ต้นละจักบาท เอาตามกำลังศรัทธาของพี่น้องเฮา นะครับที่มาร่วมทำบุญ
มีระเบิดควันด้วย
บัดนี้กองกฐิน
<laughs> ระเบิดควันมันบ่แม่นระเบิดตุ้มเป็นระเบิดควัน
นะครับเมื่อเช้าประชาสัมพันธ์กับพี่น้องจะตั้งอยู่ที่วัด นะครับตั้งกองกฐินอยู่วัดหมู่นี้
เฮ้ย ชื่อหลานบ่ได้บ่หำ
นะครับ
ชื่อหลานบ่ได้บ่หำตาลาย
ตั้งกองกฐินอยู่หมู่นี้ นะครับ ฉลององค์กฐินกับฉลองอยู่นี่
จุดออก
บัดนี้เรื่องแห่ จังคุยกันอีกทีนึง
วายมันจูดดิ
เนาะ
หาเหรอ
เรื่องแห่มือแห่เฮาสิแห่เริ่มมาจากของใด
เขาจูดแล้วนี่เขาจูดแล้ว จูดแล้ว
ก็ค่อยคุยกับพี่น้อง
ได้ป่ะนี่
ชุมชนเฮาอีกทีนึง
ได้ แนวเรียนลูกหลานเขานั่นล่ะ
นะครับอันนี้คือขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่มาร่วม นะครับถวายต้นปราสาทเพิง
โอ้ของปลอม
ในมื้อนี้ นะครับในมื้อนี้
มึงอย่าเอาไก่กูนะมึงยับออกจากกูนะโอ๊ย
คือเป็นการสิ้นสุดมือสุดท้าย
หามเลย
ของการออกพรรษา
เอาไฟเย็นเนาะจีหยัง
นะครับ เข้าถวายต้นปราสาทเพิงแล้วแสดงว่า แล้ว นะครับของพี่น้องเข้าร่วมทำบุญ
อย่าโยน
นะครับที่เป็นของ
โอ้ยเย็นก็เย็น
นะครับพระภิกษุสงฆ์เพิ่นสิลงอุโบสถเป็นขึ้นสุดท้ายกันน่าจะเป็นขึ้นนี้เนาะครับจากนั้น
คือความสนุกสนานของเด็กๆนะครับ
นะครับ ครับมื้ออื่นเพิ่นก็ออก
เล่นกันนะครับ
นะครับมื้ออื่นออก นะครับขอแจ้งกับพี่น้อง
ตาโอ้ยไม่เห็นเพราะว่าบังต้นไม้นะครับ
นะครับตามกำลังศรัทธาเด้อประชาสัมพันธ์ซอยๆกัน พี่น้องเฮาที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย อยากมาร่วมทำบุญ นะครับก็สามารถแจ้งลูกแจ้งหลาน โอนเงินโอนใจมาซอยได้ นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา
ดูครับการเล่นเอาโยนไก่หำ
สู่เมืองของเฮา
โง่นดิไก่
นะครับ
ไก่คนหน่อยเจ้
วัดภูเมืองของเฮาสิได้ นะครับ เงินสมทบกฐินนี่จากจังหวัด10,000 บาท
อ๋อ
นะครับ10,000 บาทเพิ่นสิให้วัด ที่มีพระคุณเจ้าหรือพระสงฆ์จำนำพรรษานี่ เข้าพรรษานี่ อยู่
ยายเราจะย่างไปยายเราจะย่างไป
ห้ารูป จังสิได้10,000ถ้าบ่ถึงห้ารูปจังหวัดก็สิบ่ให้
ครับ การละเล่นก็จะแบบนี้แหละครับ
นะครับ
ไปครับแค่นี้แหละครับวันนี้เอาการละเล่นของเด็กๆมาให้ชมกันนะครับ
จังหวัดก็บ่ให้ แต่ก่อนนี่
อันนี้บ่มีใส่
วัดไหนที่พระสงฆ์
ไปครับ กลับมาถึงบ้านก็มาดูพระจันทร์สวยๆกันนะครับ วันออกพรรษาครับ